สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายการ VRC เรามาทำอะไรกันที่นี่คะ
วันนี้นะคะเราจะพบกับเหล่าเซเลบของ LSU ค่ะเขาทำอะไรกันคะ
เขามากินพิซซ่าค่ะ LSCU วันนี้เป็น 30 คนที่ดูดี ย้ำค่ะว่า 30 คนที่ ดูดีค่ะ เราจะไปพบกับทั้ง 30 คนนั้นกันเลยไปค่ะ คนแรกเลยคนแรก เรามาเจอแล้วค่ะกับคนแรกของเราสำคัญมากหัวหน้าแผนกค่ะ ขอสามคำสำหรับ การกินพิซซ่าวันนี้ค่ะสามคำ
สามคำ มันมาก
มันมากค่ะ ขอบคุณค่ะ เรามาเจอแล้วค่ะจากคนที่สองของเรา เราขอสามพยางค์นะคะสำหรับการกินพิซซ่าในวันนี้ค่ะ ขออีกค่ะโอเคค่ะ ค่ะ และคนที่สามขาดไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะสายแขกของชมรมค่ะ
ขาดไม่ได้เลยจริง
อร่อยมาก
อร่อยอร่อยมากค่ะ
เกิน ขออีกชิ้น
ขออีกชิ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ ข้าวข้าว
นี่ค่ะ
เอามาสัมภาษณ์ดารา มาดารา
ขอสามคำค่ะ
พระเจ้า
ขอสามคำค่ะ
ข้าวค่ะหน้า
พิซซ่าในวันนี้
ปากต้องอย่างนี้
พูดได้เต็มปากเต็มคำ
เกินแล้วค่ะ
พ่อบ้านพ่อบ้าน
นี่คือพ่อบ้านนะคะ สามคำค่ะ
เดี๋ยวกินก่อนค่ะ เดี๋ยวกินก่อนอ่ะ สลับ หนึ่ง น้องใหม่ของเราค่ะน้องอีฟขอสามคำค่ะกับการกินพิซซ่าวันนี้ กินแต่หน้า หนูเห็นแก่ตัวมาก กินแต่หน้า
คนหนึ่ง
<laughs> คนนี้สำคัญมากค่ะขาดไม่ได้ เรามาดูว่าเขาเป็นใครค่ะ หันหน้าทางนี้หน่อย
ขอสามคำค่ะ
ต่อการกินพิซซ่าวันนี้
ครบค่ะไปค่ะ
กูหมดตัวค่ะพอชีเลี้ยงนะคะวันนี้
กดไลค์ค่ะ
ครบยังเอาให้อีก เนี่ย
มา
อ่อยมาก
สองคนนี้เข้าไป
ไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ชื่อโกอ่ะเธอ
เราพบกับสองสาวค่ะ สองหนุ่มของชมรมเรา ขอสามคำกับการกินพิซซ่าวันนี้ค่ะอาปาล์มก่อน
ก่อนได้ไหมขอคิดก่อนได้ไหมเกินค่ะไม่ใช่
ชีนานมากจริงเดี๋ยวเอากบก่อน
สามคำ
ค่ะข้ามค่ะ
ค่ะ มันได้ชิ้นเหลี่ยมมากค่ะ อร่อยค่ะ
น้องมอสของเราค่ะ ขอสามคำกับการกินพิซซ่าวันนี้ค่ะ
เขาไม่มา
ถ่ายวิดีโอเหรอ แสดงว่าเป็น100คนที่ดูดีดิ
ใช่ ไม่ใช่เราไม่ใช่เราเป็น30คนที่ดูแย่
สามคำนี้ไงมอสชมพู่หาย
อร่อยดี
อุ้ยซ้ำอ่ะ ซ้ำอ่ะ
ค่ะปา
มันพอยังไงอ่ะ
หลับก่อนหลับก่อนอีฟอีฟอีฟหลับก่อนหลับหลับ เออไปไหน
ซึ่งค่ะ ขอสามคำค่ะสำหรับการกินพิซซ่าในวันนี้
กินแล้วนอน
เอาว่า
มันเลี่ยนมาก
มันเลี่ยนมากค่ะ แต่ชีกินไปเยอะมากจริงๆ ไม่ชิ้นเดียวเออถาด
ถาดเดียวค่ะ
อ่ะอีฟค่ะ ขอสามคำค่ะ
อ้วนอ่ะ
กลัวอ้วนดิฉันขอพูดสามคำว่าไม่ทันแล้ว อ่ะพี่เบลค่ะฝากไมค์ไปสัมภาษณ์พี่เบลหน่อยค่ะ
สัมภาษณ์ได้สิแล้ว
จะอ้วกแล้วเพราะชีกินไปหนึ่งถาด
โอเคจบ อ๋อ
สรุปแล้ว
สามคนที่ดูดีสำหรับ
สำหรับการ3วันที่วันนี้ก็คือ คุณก่อนแล้วกันค่ะ
ขี้ไปแล้วค่ะ
แต่ว่าขี้ไปแล้วดิฉันขอว่า ขี้จริงๆค่ะ เราพบกันใหม่ในโอกาสหน้าก็ไม่รู้ว่าโอกาสไหนสวัสดีค่ะ